ไม่เว้ยมันเป็นตออะไรวะแปลว่ามันอยู่บนฟ้าดิ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ พวกเราจะมากิน
นู่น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 เจอละไอ้เห็นปะ
หม้อ กระทะชาบูหม้อไฟนะคะ
สองสามตัวเลยอะอยู่บนนู่นอะ
แล้วก็วันนี้เราก็จะมากินที่ต่างประเทศนะคะ โอ้ my god นะคะ
เอามันอยู่บนฟ้าด้วยแมลงวัน
โอเควันนี้เราจะมา กินชาบูหม่าล่า ที่นี่กันนะคะ แต่ว่า อู้มีผู้คนมากินเยอะมากเลย
เขาว่าเขาอาจจะรีเซิร์ฟดีนะ
เราก็จะมากินกันเลย เอ้ยมันกระตุก เดี๋ยวเราขอเอามาเข้าใหม่นะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาในเซิร์ฟ วี ไอพี
เอา black market เกิด
เรียบร้อยแล้วนะ นี่น้องเซฟเป็นเซิร์ฟ วี ไอ พี ของตัวเองนะคะ เราจะบอกว่าพี่ชายทำให้ค่ะทุกคน ทุกคนอย่าไปบอกนะคะ ว่าจุดๆๆ
เฮ้ยไม่มันก็ถูกเวลาของมันปะ ไม่ถูกดิ
เป็นหมาล่า
มันเกิดไปตอนสิบเอ็ดโมงใช่ปะแล้วอ่ะสิบเอ็ดโมงู
ชาบ
บ่ายโมงบ่ายสองแปลว่ามันแค่สองชั่วโมงเองดิ
โอ้ย วันนี้นะคะเราจะไม่กินแบบธรรมดา
เอ้ยพวกเองอย่าเพิ่งตีได้ปะแป๊บนึงอะ
เราจะไม่กินร้อนๆ เราจะไม่กินเฉอะแฉะ แต่ว่าเราจะกินในห้องแอร์
โอ้ย
เราไม่กินในห้องพัดลม ห้องแอร์อยู่ไหนอะโอเคโอเค
ใช่มันนับจำนวนคนในเซิร์ฟที่ตี
เอาห้องแอร์อยู่นี่ เราจะไม่กินแบบห้องพัดลมห้องอะไรทั้งนั้นนะคะ หรือแบบไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่เอานะคะเพราะว่า อ๋อ ที่ตักข้าวมันอยู่ตรงนี้เหรอ
เนี่ยเลือดไปแสนหนึ่งเลย
เราก็ไม่ได้ทันสังเกตอ่ะ ห่วย ตาบอดนะตัวเอง ได้เวลาขึ้นมากินบน ห้องแอร์อันนี้ไม่ใช่ห้องแอร์
เราจะอยู่ในเซิร์ฟนี้ถึงสามชั่วโมงไหมเขาถามก่อน
ห้องแอร์อยู่ไหนเอ้ย นั่นน่ะมันอยู่ตรงโน้นนะ หรือเราต้องขึ้นทางนู้นเหรอ แล้วสำหรับ วี ไอ พี ไม่เป็นไรค่ะ ถึงว่าจะมีพัดลมก็ได้ นะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าทำไม ทำไมด้านบนนั้นเหรอ
ตรงนี้น่าจะฟาร์ม Soul Reaper ไว้จะได้ตีง่ายๆ
ด้านบนน่ะมันไม่มีให้ไม่มีแบบ อาหารให้แล้วเราก็ที่ด้านล่าง ไม่เป็นไร เราจะไม่เอาน้ำซุป เราจะเอาข้าวไปก่อนข้าว เอาข้าวสิ โอเค rice
ไม่เยอะเว้ยแต่แค่มันน่ารำคาญ
rice อันนี้ข้าวเปล่าๆนี่ข้าวผัดข้าวผัด ไม่ใช่ข้าวผัด
เออว่ะมันยิงอย่างรัวเลย
ข้าวผัด แล้วก็จะหยิบเนื้อ เบคอน แล้วก็จุ๊มเหม่ง จุ๊มเหม่งหนึ่งจุ๊มเหม่งสอง โอเคเราเอาจุ๊มเหม่งหนึ่งกับจุ๊มเหม่งสองไป
ไม่เป็นไรเขาเคาน์เตอร์คืนไปละ
อือฮึ แล้วก็ข้าว โอเค แต่ว่าเรายังหยิบยังไม่มาไม่ครบ ก็จะเอาไอ้นี่ไปด้วย น้ำเปล่า water water หยิบหยิบเอามาวางก่อนได้ปะ water หยิบน้ำเสร็จแล้วต่อไปก็จะต้อง หยิบส่วนของ ผัก หผัก
เอ้าเอ้าเขาโดน
แครอท เห็ด
เขาโดนฟินล็อกใส่หัวกลางอากาศเฮลโหล
นี่อันนี้ดีกว่าแล้วก็
ไอไอไอนี่มันเบียว เอฟ เอฟ
เออเส้นสีเขียว
ไอโจรสลัดหนวดขาวมันเล่น เอฟ เอฟ
เรียบร้อ
มันสอยเขากลางอากาศ
ย
ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะมันสอยหัวเขาด้วยนะหัวเขาค้างอยู่บนอากาศเลยอะ
<laughs> ลืม เอาน้ำไปด้วย
ไอโจรสลัดหนวดขาว บี เอฟ เอฟ
เมนูที่เราจะกินคือ กินตามสั่งแต่ถ้าเกิดอยู่บ้านกินตามบ้าน แล้วก็จะเทน้ำใส่ลง
เอ้าไม่มีคนตีเลยเหรอ
ทีละนิดหนึ่งเท่านี้ กลิ่นกำลังดีเอามาม่าต้มลงไปก่อน มาม่าต้มอยู่ในน้ำมาม่าต้มอยู่บนน้ำ แล้วก็เอาอันนี้ไปด้วยอันนี้ของโปรดเลย ของโปรดก็ได้มากิน แล้วก็แครอทเอาทอดดีกว่า แครอทเอาทอด แล้วก็จะไปกันเนื้อ เออเนื้อ
เอ้า
กับก็วุ้น
ฟินล็อกมัน aimbot
มันคือวุ้นหรืออะไรทุกคนรู้ช่วยบอกด้วยนะ
พี่ชายอย่าเล่น
ใต้คอมเมนต์ได้เลย
พี่ชายผมกดเคาน์เตอร์ไปแล้ว
พี่ชายพี่ชายพี่ชายเบาๆหน่อยได้ไหมพี่ชายกดคอมเมนต์แล้วอ่ะ อุ้ย น่ากินสิ เล่นแล้วอยากกินเองเฉยเลย เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ มันเหมือนวุ้น วุ้นไม่ใช่วุ้นเส้น มาม่า มาม่ามันเป็นอย่างนี้เหรอ อาจจะเป็นเส้นเส้นอย่างนี้